การบริหารจัดการสาธารณภัย เพื่อนำไปสู่เป้าหมายความปลอดภัยในสังคม ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสาสมัครด้านองค์กรสาธารณกุศลที่ปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็ง และมีความตั้งใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยมาอย่างต่อเนื่อง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้จัดให้มีโครงการรวมพลคนกู้ภัยขององค์กรสาธารณกุศลในวันนี้ เพื่อสร้างการรับรู้ทำความเข้าใจในบทบาทหน้าที่การประสานงานการปฏิบัติงานในภาวะวิกฤตร่วมกัน ผู้แทนจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 5 นครราชสีมา องค์กรสาธารณกุศลด้านการบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ อำเภอ เรียนรู้การใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการแจ้งเหตุเตือนภัย และรายงานเหตุผ่าน
ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการป้องกันสาธารณภัย ท่านผู้อำนวยการสมบัติไตรศักดิ์ ท่านผู้อำนวยการศูนย์ปภ.เขต 5 นครราชสีมา ท่านสิทธิพลสุเอี่ยม
สิ่งเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจของผู้ปฏิบัติงานด้านกู้ชีพกู้ภัย
ท่านหัวหน้าสำนักงาน
ในองค์กรและผู้ปฏิบัติงานใจของผู้ปฏิบัติงานด้านกู้ชีพกู้ภัยในองค์กรและผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนก็มีความอบอุ่นใจนะครับแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนซึ่งแม้ไม่ใช่ผู้ประสบเหตุไม่ใช่ญาติของผู้ประสบเหตุแต่ก็คงมีความรู้สึกเดียวกันก็คือมีความขอบคุณในอาสาสมัครกู้ชีพกู้กระทรวงมหาดไทยตระหนักถึงความสำคัญของอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยองค์การสาธารณกุศลที่ปฏิบัติงานจึงจัดให้มีโครงการรวมพลคนกู้ภัยขององค์กรสาธารณกุศลประจำปี
ภาคภูมิใจ
2564 ในระดับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 5 นครราชสีมาเพื่อให้มีโอกาสพบปะประสานสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ในสถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีความจำเป็นนำข้อมูลเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลสาธารณภัยการรับรู้การให้ความช่วยเหลือประชาชนการประสานงานภาคีเครือข่ายให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่งานของทางราชการหรือจะประสานงานกับองค์กรสาธารณกุศลด้วยกัน ไม่มีองค์กรสาธารณกุศลใดด้อยกว่ากันเลยเท่าทุกท่านก็นำไปใช้นะครับในขณะนี้ทุกองค์กรสาธารณกุศลช่วยดูแลพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดสาธารณภัยนะครับการที่ตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการรวมพลคนกู้ภัยขององค์การสาธารณกุศลประจำปี 2564 ณ บัดนี้ สวัสดีครับ
ร่วมกับทางด้านนอกนะคะของเครือข่ายแล้วก็ผู้บริหารก็ใช้ความ
ต้องการความรวดเร็ว
ระมัด
ดังนั้นเราจึงจะมาสร้างระบบให้เกิดขึ้นเกี่ยวกับเชิญเหตุเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เกิดความล่าช้าในการช่วยเหลือนะครับอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยสาธารณภัย จะเกิด แทบทุกเดือนและแทบทุกพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่าสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป หรือทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกตัดถูกทำลาย มันก็ส่งผลกระทบให้เกิดสาธารณภัยเกิดขึ้น เช่น น้ำท่วมภัยแล้ง